เนาะ
นี่
อ๋ออ๋อ
เธออยากจะเป็นสีอะไรเหรอ
อ๋อ เหมือนฉันเหรอ ไม่เคยคิดเหมือนกันแฮะ
ถ้างั้นก็คิดสิ
ขนาดอนาคตก็ยังไม่เคยคิดเลยนะ ถ้างั้นตอนนี้เอาเป็นหลากสีไปก่อนก็แล้วกัน
หลากสีเหรอ
เออแล้วเธออยากเป็นสีอะไรล่ะ
ไม่เคยคิดมาก่อน
อะไรกันเนี่ย
ตอนนี้คงเป็น สีขาว
อ๋อ เหมือนกับชื่อเลยสินะ
อะ
ฉันชื่อคันดาโซรตะ อาจารย์จิฮิโร่วานให้ฉันมารับเธอไปนะ
ชิฮิโร่วาน
เอารูปที่ถ่ายไม่รู้กี่ปีมาเนี่ยนะโตขึ้นเป็น3 เท่าของรูปได้ละมั้ง แต่ทำไม แค่เห็นก็รู้ล่ะ
โซลตะ
เอ๊ะ
โซลตะเป็นชื่อที่ดีนะ ฟังดูไพเราะดี ฉันน่ะชอบนะ
อ่ะฮะ
ฉันน่ะ ชอบนะ
ขอต้อนรับสู่ซากุระโซ เอาละเอาละอาหารวันนี้ก็คือเนกิมะนาเบะเอาละนะ เริ่มลุยได้เลย
ทานแล้วนะครับ
เอาแล้วนะคะ ทาสิมาชิรอนฉลองทั้งทีมันก็ต้องปาร์ตี้หม้อไฟนี่แหละที่ซากุระโซละ
โอ้มาแล้ว
เอาละเอาละ
กรุณาช่วยเตรียมจานส่วนสำหรับท่านเรียวโนสุเกะด้วยนะ
เนกิมะเหล่านั้นซากุระเหล่านั้น
แมวต้นหอมนะเจ้าค่ะจากเมจัง
เนกิมะเหล่านั้น
เนกิมะทั้งที
อ่ะ
ซากุระเหล่านั้น
แต่ไม่เอาเนี่ยนะ
เดี๋ยวสิมาชิรอนทั้งหนานุ่มทั้งเลื่อนเลยนะจ๊ะ ตอนขบมันก็ทำให้อย่างนุ่มนวลเบาๆระวังของเราพี่ๆจะพุ่งออกมานะ
พอเลย
ทำตัวบริสุทธิ์ไร้เดียงสาไปได้
ที่ทำก่อนแบบดูดดื่มกันล่ะเห็นทำกันตามท้องถนนไม่อายกันตั้งแต่ม.2 เลยอะ
พวกคุณนี่มัน
มาจากอังกฤษสินะ มาชิโร่จัง ย้ายมาเรียนที่ซุยโคสินะ
โอ้ยตายสิ
สอบเข้ามา
อยู่ชั้นปี2สายศิลป์น่ะ
สายสิญจน์เหรอ
แล้วก็นะ ส่วนสูง 162 เซนน้ำหนัก 45 กิโลรูปร่างจากบนลงล่าง 79 55 78 ไม่ผิดแน่นอนเลยล่ะนะ
โอ้โห รู้ละเอียดเอ๊ะ
หน้าอกเล็กไปหน่อยเหรอ อย่ามองในแง่ลบแบบนั้นสิ เอวอาจจะเพรียวดีนะ ถ้าลองถอดเสื้อดูขนาดของหน้าอกอาจจะมากกว่าที่คิดเอาไว้ก็ได้ เชื่อฉันสิ
พูดอะไรนะครับ เออฮิคาริโทษทีนะปกติมันเชื่องกับคนนะเป็นอะไรไปเหรอ
ว้า
อ๋อ
ถ้างั้นจากนี้ไปถึงเวลาแสดงอนิเมะที่ฉันสร้างมาเพื่อต้อนรับมาชิรันแล้วกันนะ
เอ๊ะไปสร้างมาได้ตอนไหนครับแล้วรู้ด้วยเหรอว่าชินนะน่าจะย้ายเข้ามาวันนี้นะ
อันละ Switch on มาชิรัน พวกเรา ซากุระโซกำลังรอเธออยู่นะ ตุ๊บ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  ตุ้ม จากนี้ก็มาเป็นเพื่อนกันตลอดไปเลยนะ โอเค ปัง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  ฝากตัวด้วยนะจ๊ะ
เนื้อหากับบทพากย์ไม่เข้ากันเลยสักนิดเดียว
ไม่เห็นจะเกี่ยวกับการต้อนรับมาชิโร่จังตรงไหนเลยแค่อยากจะลองเช็คเรื่องใหม่ที่ตัวเองสร้างแหละ
ก็ตามนั้นแหละเอาล่ะมีจุดไหนที่ต้องแก้ไขบ้างล่ะ
เอ๊ะ คือว่า คิดว่าสุดยอดมากๆเลยล่ะครับ
เฮ้แค่นั้นเองเหรอ
ช่วงเวลาตอนระเบิดฉากสุดท้ายน่ะนั่นน่ะไม่ลองเลื่อนมาสัก4เฟรมดูล่ะ
อ๋อ โอ้ ย
นั่นสินะเร็วไปหน่อยสินะเนี่ยต้องแบ่งเฟรมในนี้หน่อยสินะ
ไม่ลองใส่เฟรมสีขาวลงไปแล้ว
อ๋อไม่ไหวแฮะเริ่มกันแล้วสินะ
จริงด้วยสิถ้าเพิ่มเอฟเฟกต์ตรงนี้สว่างกว่านี้อาจจะดีกว่านะจริงไหม
ก็ ถึงพวกนั้นจะดูเล่นๆแบบนั้น
แล้วถ้าเพิ่มการ
ล่ะฮะ
ก็เถอะนะแต่พอถึงเวลา
ประมวลความคมชัด
ไม่จำเป็น
ก็เอาจริง
ล่ะ
ต้องเปลี่ยนสีก็ได้มั้งฉันว่า
เอาจังกันน่าดูเลย
เอ้ย เอ้
อืม
ยไม่ไหวเธอต้องคิดว่าเรามันห่วยแน่ๆเลย อยู่สายศิลป์ก็แสดงว่าเด็กคนนั้นก็ต้องเก่งพอตัวเลยสินะ เอ๊ะ เป็นอะไรไปฮิคาริวันนี้ทำตัวไม่เหมือนทุกทีเลยนะ ทุกวันก็คงยังเหมือนเดิม มีแต่เรื่องน่าเบื่ออยู่ตลอดเวลา แต่ว่า ตั้งแต่เก็บแมวสีขาวที่ถูกทิ้งมาก็ แล้วย้ายมาที่ซากุระโซ ไม่แน่ว่า ทุกวันอาจจะ ไม่น่าเบื่ออย่างว่าแล้ว ทำตัวไม่เหมือนคนอื่นเขา เป็นตัวของตัวเอง
ไปเลยจินแน่จริงจับฉันให้ได้สิ
วันนี้ขอผ่านละกัน
เช้านี้ทุกคนไปกันเร็วจังเลยนะครับ
นั่นสิ
เอออาจารย์ครับ ทำไมต้องให้ชินนะมาพักที่ซากุระโซด้วยล่ะครับหอทั่วไปน่าจะ
เด็กคนนั้นน่ะนะเหมาะสมกับที่นี่แล้วล่ะ
ฮะ
ฝากเธอดูแลมาชิโร่จะได้มะ
ก็มาที่นี่ครั้งแรกนี่แค่นำทางแค่นี้ไม่น่าเป็นเอ๊ะ
ฟังนะพาไปด้วยให้ได้ล่ะ ต้องรับผิดชอบให้มากเพื่อพาไปให้ได้
เอ๊ะ รู้สึกแย่ยังไงไม่รู้แฮะ เฮ้ย ช่วยไม่ได้แล้วนะ ก็เป็นคำสั่งนี่ เฮ้ยชินะไม่รีบเตรียมตัวไปโรงเรียนเดี๋ยวก็สายหรอก ฮะ เอ๊ะนี่เช้าแล้วนะ เฮ้ยเงียบสนิทไม่ตอบกลับเลยแฮะ เฮ้ยจะเปิดเข้าไปนะ ชินะ เดี๋ยว ขโมยขึ้นไม่สิพายุเข้าหรือไง เฮ้ยชินะ ชินะ อยู่ไหนนะ เอ๊ะ การ์ตูน เก่งสุดๆเลย แต่ว่า นี่มันอะไรนะ ระหว่างที่กำลังเดินไปโรงเรียนก็ตกหลุมรัก เดี๋ยวสิแล้วคู่แข่งเรื่องความรักที่ช่วยยืดเนื้อเรื่องอยู่ตรงไหนล่ะ อ้าวจบแค่นี้เนี่ยนะ เฮ้ยเฮ้ย เอ๊ะ อ๋อนี่มัน คือว่าคุณชินะ จะกรุณาตื่นก่อนได้ไหมล่ะครับ เฮ้เช้าแล้วนะเช้าแล้วนะ
ตอนเช้าจะไม่มาแล้วล่ะ
ไม่ต้องมาสิอย่าพูดเรื่องน่ากลัวแบบนั้นสิ
อ๋อ
เงอะ
อรุณสวัสดิ์
จื้อเอ๋ย เกย
หนวกหูนะ
เดี๋ยวสินี่เธอ
อะไรเหรอ
โอ้ยใส่เสื้อก่อนสิแล้วก็ทำไมโป๊ได้ล่ะครอบครัวเป็นแบบนี้เหรอ
ทำไมถึงโป๊ ได้ล่ะเนี่ย
ตั้งใจนึกให้ออกด้วยสิให้
ตอนอาบน้ำ
เข้าไปอาบน้ำสินะแล้วไงต่อ
ก็ถอดเสื้อผ้าออก
แล้วก็อาบน้ำเสร็จสินะแล้วก็เหลือแค่ใส่เสื้อผ้าแล้ว
รื้อออกมาทั้งหมดเลย
ครับหยุดก่อนสาเหตุความวุ่นวายของห้องนี้ก็คือหาเสื้อสินะ
หลังจากนั้นก็ช่างมันเถอะ
นี่คิดอะไรอยู่กันแน่เนี่ยจะออกไปก็ใส่เสื้อซะเอ้า เสร็จหรือยัง
เสร็จแล้ว
แล้วก็นะถึงจะมาจากอังกฤษแล้ววัฒนธรรมของที่นั่นจะต่างกันก็เถอะเอ้ยแต่ว่าเอ้ยมันใส่ตรงไหนเนี่ยรีบๆใส่มาเร็วๆเข้า
กางเกงในล่ะ
ใส่ซะ
จะใส่อันไหนดีล่ะ
อย่าให้ฉันเลือกของแบบนั้นสิ
ถ้างั้นช่างเถอะ
ช่างได้ไงล่ะเฮ้ยใส่ซะช่วยใส่ทีเถอะขอร้องทีเถอะ เอานี่รับ
กางเกงในตัวนี้ไม่น่ารัก
ของเธอไม่ใช่หรือไงโอ้แย่แล้วเฮ้ยเร็วๆเข้าสิ
เสร็จแล้วล่ะ
ฮะ หน้าแล้วก็ผมไปจัดทรงผมที่อ่างล้างหน้าก่อนเถอะแล้วก็ล้างหน้าด้วยล่ะ เฮ้ยโอ้ยนี่มันอะไรกัน ชีนะในจินตนาการค่อยๆพังลงทุกทีฮะ
โซลาตา
เสร็จแล้วเหรอ เอาเฮ้ยนี่เธอช่วยหาชั้นในมาใส่ข้างบนด้วยสิ
ก็โซลาตาไม่เอาให้ฉันนี่นา
เป็นความผิดของฉันเหรอเนี่ยไม่แปลกไปหน่อยเหรอ โถ่เอ้ยพื้นก็เปียกไปหมด บ้านเธอตอนเช้าอาบน้ำตรงนี้หรือไงอะฮะยายอาจารย์จอมอู้นั่นคิดจะโยนภาระให้ฉันคนเดียวเหรอเนี่ยเฮ้ยไม่น่าเลย
หลากสี
หา
โซโลตะเคยพูดไว้ เมื่อตอนนั้น
อ๋อถึงจะดูเหมือนสีรุ้งนะแต่จริงๆมันอาจจะมีความหมายว่าสีคลุมเครือก็ได้นะแล้วทำไมเอาเรื่องนี้มาพูดตอนนี้ล่ะ
โซลตะน่ะ น่าสนใจ
อ่าฮะ ฉันน่ะ เจอแมวสีขาวที่ถูกทิ้งไว้เมื่อฤดูร้อน และมาที่ซากุระโซ จากนั้น ฤดูใบไม้ผลิ
โซลตะ
เอ๊ะ
จะไป โรงเรียนสายแล้วนะ
ชีนะไม่ต้องมาพูดเลยนะ ฉันน่ะ ได้เจอกับเด็กผู้หญิงที่ขาวบริสุทธิ์ละ
โซลตะดึงแรงจัง
ถ้างั้นก็ช่วยวิ่งเองจะได้ไหมล่ะ
刻まなくちゃここにいると心
ตอนที่1แมวสีขาวสีขาวบริสุทธิ์
I'm dreaming 迷いながら涙を飲み込んだ。不器用だね。夢も遠回り。大空を見上げ何も言えず胸が痛むわけ考えていた。風を走り抜けて君と僕の中で何が始まったのだろう。わからないけどキラキラ光る太陽が照らす場所をずっと進もう。永遠など知らないけれど。
สีกางเกงในนำโชควันนี้คือ กางเกงในสีเขียว ลางสังหรณ์แห่งพายุ